แมวทองคูณสิบสี่นะครับ โอ้โห อิ่มอร่อยมากๆครับ ชุดนี้ครับ ยังไม่หยุดไหลนะครับ ทะลุไปสี่หมื่นแล้วนะครับ โอ้โห บวกมาทั้งหมดนะ มาดูกันครับ สี่หมื่นห้าร้อย เลยนะครับ ชุดนี้ครับ แมวทองนะครับ บอกแล้วนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกม Lucky Neko นะครับ หรือแมวเนโกะนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับว่าแมวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เติมมาร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโต้ก่อนสิบไม้ครับไป เอ้าเข้ามาว่ะ สวยครับ สวยครับแมวชุดนี้ครับ สองร้อยครับ สี่สิบเก้าเข้ามาครับ เข้ามายี่สิบแปดครับ นี่ครับเข้ามาอีกครับ มาอีกครับ ยี่สิบแปดครับ สี่ร้อยยี่สิบสองครับ ยอดเยี่ยม มีทุนแล้วนะครับ ขยับเลยครับ สวยครับ วายตรงกลางครับ เราใช้ครับ วายนี้ครับ ลุ้นพัดมาครับ สวยครับ ขอพัดนะ เออ งั้นแหละ นี่ ชุดใหญ่ครับ หนึ่งพันห้าสิบสามครับ ไม้สี่สิบไป สวยครับ นี่ครับ เข้ามาอีกแล้วครับ บวกมาอีกพันยี่สิบครับ สวยครับ นี่ เปลี่ยนวางกลางครับ ต้องได้ใช้ครับ โอ้โห เยี่ยมครับ ห้าพันเก้าเลยครับผม แปดพันสามร้อยสามสิบห้า เลยครับ โอ้โห เยี่ยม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 ครับ หาต่อครับ หาต่อ มาสองร้อยเลยกันครับ รู้สึกว่ามันเหมือนจะมาแล้วนะครับ มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นนะ นี่บอกเลยนะครับ แมวทองคูณสิบสี่นะครับ โอ้โห อิ่มอร่อยมากๆครับ ชุดนี้ครับ ยังไม่หยุดไหลนะครับ ทะลุไปสี่หมื่นแล้วนะครับ โอ้โห บวกมาทั้งหมดนะ มาดูกันครับ สี่หมื่นห้าร้อย เลยนะครับ ชุดนี้ครับ แมวทองนะครับ บอกแล้วนะครับ ว่าวันนี้ต้องดวงดีแน่ๆนะครับ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอลืมไปคอมเมนต์โดนใจกันด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ มีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆจากเฮียเมานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ได้แมวทองคูณสิบสี่นะครับ มาช่วยชีวิตไว้นะครับ โอ้โห รอดตายหวุดหวิดนะครับ หลังจากแมวทองมาก็มีตามมาอีกลืมเลยนะครับ บวกมาอีกสี่หมื่นนะครับ วันนี้สบายใจแล้วครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ